พอก่อนนะคะผู้จัดการเดี๋ยวมีคนมาเห็นนะคะ
บอกแล้วไง อยู่กันสองคนให้เรียกชื่อเฉยๆอะ
ขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะคะ แพท
อ้าวยายน้ำว้า
ฉันดีใจมากเลยนะที่เจอแกที่เนี่ย
ฉันก็ดีใจเหมือนกันพอดีว่าฉันเพิ่งได้งานที่นี่น่ะ
จริงเหรอ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ผู้จัดการคะนี่แพทค่ะเพื่อนสนิทฉันสมัยเรียนเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพทนี่ผู้จัดการนะ แฟนฉันเองอะเราแอบคบกันแต่แกอย่าเพิ่งบอกใครนะ
แฟนเหรอ
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่รู้จักเช่นกันค่ะ
ไปกันเถอะน้ำว้าเดี๋ยวสายแล้วนะ
ได้ค่ะ ไว้เจอกันนะแพท
ยายน้ำว้านี่แกได้แฟน perfect ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทั้งที่เมื่อก่อนอะแกก็เป็นแค่เด็กเนิร์ดที่ไม่มีใครเอา ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้หรอก
เอกสารค่ะพี่น้ำว้า อ้าวนึกว่าพี่น้ำว้าแต่งตัวเหมือนกันเลยนะคะแต่งหน้าก็สไตล์เดียวกันด้วย
พอดีว่าฉันเป็นเพื่อนสนิทของยายน้ำว้านะคะ คือการแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้มันที่จริงแล้วมันเป็นสไตล์ของฉันเองอะค่ะแต่ว่ายายน้ำว้าเอาไปแต่งตามจนคนคิดว่าเป็นสไตล์ของน้ำว้าค่ะพอดีว่า เธอเป็นคนที่คิดอะไรเองไม่ค่อยเป็นนะคะ
จริงเหรอคะแต่ว่าพี่น้ำว้าเนี่ยเป็นคนดูมีสไตล์มากเลยนะคะแล้วก็เก่งด้วย
นี่ ถ้ารู้แล้วอะอย่าบอกใครนะคะ ที่ยายน้ำว้าได้งานที่นี่ก่อนฉันอะก็เพราะว่า ยายน้ำว้าขอร้องให้ฉันมายื่นทีหลังอะค่ะ จริงๆแล้วอะยายน้ำว้าเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะคะ เธอเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะค่ะก็เลยต้องบังคับให้ฉันยอมเธอบ่อยๆ
แย่จังแล้วทำไมถึงยอมอะคะ
เพราะฉันเป็นคนรักเพื่อนนะคะ แต่คุณอย่าเอาไปพูดนะคะ ฉันสงสารน้ำว้านะคะกลัวว่าจะไม่มีใครคบเธอเหมือนตอนสมัยเรียนนะคะ
ได้ค่ะแต่คุณเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะคะแต่พี่น้ำว้านี่แบบ
ไม่อยากจะเชื่อเลย เห็นใสๆแบบเนี้ยร้ายเนาะ
เออร้ายไม่พอแถมแบบขี้ก๊อกด้วยอะ
จริง สงสารคนที่เป็นเพื่อนนางเนาะ
เออจริง
ทำไมรู้สึกเหมือนเขาด่าเราเลยวะ
พูดแล้วยังไม่รู้ตัวอีก ไม่รู้สมองช้าหรือว่าด้าน
อย่าไปสนใจเลยแกปะไปกินข้าวเถอะ
ฉันว่าเขาด่าฉันแน่ๆเลยอะ
ที่รัก ไปกินข้าวกันเถอะปะ
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย ขอโทษนะครับ ผมนึกว่าคุณคือน้ำว้า น้ำว้าครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
นี่คุณแยกแฟนตัวเองกับคนอื่นไม่ออกจริงเหรอ
นี่น้ำว้าอย่าไปโทษคุณอาร์ตเลยนะฉันผิดเองแหละที่ฉันใส่ชุดมาเหมือนเธออะพอดีว่าร้านซักรีดยังไม่ส่งชุดคืนฉันเลยอะฉันก็เลยยืมชุดแกมาใส่ก่อนขอโทษทีนะ
ฉันไม่ได้โกรธแกหรอก
น้ำว้า เราไปกินข้าวกันเถอะครับ
ไม่ วันเนี้ยฉันจะไปกินข้าวกับแพท เชิญคุณกินไปคนเดียวเหอะ
อ่ะ คุณอาร์ตคะ อย่าถือสายยายน้ำว้าเลยนะคะ เขาก็เป็นคนที่เอาแต่ใจแบบนี้แหละค่ะ แต่ก่อนอะหนักกว่านี้อีกนะคะ
ผมขอตัวนะครับ
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
แพทไปกินข้าวกัน
ขอโทษนะทุกคนพอดีว่าฉันมากับน้ำว้าน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แกไปเหอะ ฉันว่าจะไปเข้าห้องน้ำพอดีอะ
อ้าวเอางั้นเหรอ
อืม
ฉันว่าเราไปกันเถอะแก
โทษนะครับผมมาส่งดอกไม้ให้คุณน้ำวาครับ
ฉันเองนี่แหละค่ะน้ำว้า
อ๋อดอกไม้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ดีกันนะที่รัก เจอกันที่ร้านอาหาร BSC เย็นนี้นะครับ <laughs> ฝันไปเถอะว่าแกจะได้ไปอ่ะ วันนี้แหละ ฉันจะตอกฝาโลงแกให้จมเลยยายน้ำว้า สวัสดีค่ะคุณอาร์ต
คุณแพท มาได้ไงครับเนี่ย แล้วน้ำว้าล่ะครับ
คือ พอดีว่าน้ำว้าให้ฉันมาแทนนะคะ
มาแทนเหรอครับ น้ำว้าเขาจะทำแบบนั้นทำไมครับ
คือ คุณอาร์ตคะ คุณอาร์ตต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ พอดีว่า น้ำว้าเขาบอกว่า เขาเบื่อคุณแล้วอะค่ะเขาอยากจะเลิกกับคุณ แต่ก็ไม่กล้าบอกเอง ก็เลยส่งฉันมาแทนค่ะ
น้ำว้าเขาพูดแบบนั้นจริงเหรอครับ
จริงค่ะ ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะยายน้ำว้าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ รักง่ายหน่ายเร็ว เธอก็เปลี่ยนผู้ชายบ่อยไม่ซ้ำหน้าตั้งแต่สมัยเรียนแล้วล่ะค่ะ
ผมไม่เคยรู้เลยนะครับ ว่าผู้หญิงคนที่ผมรักเนี่ยจะเป็นแบบนั้นน่ะ
คุณอาร์ต อย่าเสียใจไปเลยนะคะ ยังมีผู้หญิงดีๆที่คู่ควรกับคุณอาร์ตอยู่นะคะ
ใครเหรอครับผู้หญิงคนนั้น
แพทไงคะ คุณอาร์ต แพทชอบคุณอาร์ตตั้งแต่แรกเจอแล้วนะคะ แต่แพทก็เลือกที่จะไม่พูด เพราะว่าแพทรักน้ำว้ามาก แต่แพทเห็นว่าน้ำว้าทำแบบนี้กับคุณอาร์ต แพททนเห็นไม่ได้ค่ะ แพทไม่อยากเห็นคุณอาร์ตเสียใจ
เพื่อนเลว
คุณอาร์ตค่ะ ช่วยแพทด้วยค่ะ
แกทำแบบนี้ทำไมแพท
ฉันทำอะไรอ่ะ นี่น้ำว้า ฉันก็ทำตามที่แกสั่งแล้วไง แล้วแกจะอะไรกับฉันอีก แกจะบังคับฉันไปถึงไหนอ่ะ
พอสักทีเถอะครับ
ใช่ พอสักที
ผมหมายถึงคุณนั่นแหละพอสักทีครับคุณแพท
นี่มันอะไรกันคะคุณอาร์ต คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าผู้หญิงคนนี้มันร้ายแค่ไหนอะ
คนที่ร้ายอ่ะ คือคุณต่างหากครับ คุณเลิกเล่นละครได้แล้ว
ละครอะไร
ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ฉันว่านะ เธอไม่ได้ใส่ซื่ออย่างที่ฉันคิดจริงๆ หัวอ่อนมากเลยนะน้ำว้า ไม่ทันคนเอาซะเลย
ฉันสงสัยมาตลอดนะ ว่าทำไมคนรอบตัวฉันเนี่ยถึงตีตัวออกห่างออกจากฉัน ไม่ชอบฉันตั้งแต่สมัยเรียน ทั้งๆที่ฉันเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะที่แท้ มันก็เป็นเพราะเธอนี่เอง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
ฉันไปคุยกับทุกคนหมดแล้วนะ แล้วฉันก็รู้หมดแล้วด้วย ว่าเธออะเอาฉันไปพูดลับหลังอะไรไว้บ้าง เธอทำแบบนี้ทำไมแพท เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนแล้วไง ใครมันก็ต้องอยากดีอยากเด่นที่สุดปะ แล้วฉันผิดตรงไหน ฮะ ฉันแค่อยากทำตัวให้มันสูงขึ้นน่ะ
โดยการที่เหยียบคนอื่นน่ะเหรอครับ
แล้วไง ฉันไม่สนหรอกนะว่าฉันจะต้องเหยียบหัวใครอ่ะ คนเรามันก็แบบนี้แหละ แกเองก็ระวังตัวไว้เหมือนกันนะน้ำว้า แล้วคิดว่าแฟนแสน perfect ของเธอเนี่ย จะไม่มีใครจ้องจะเอานอกจากฉันกันเหรอ เธอก็กันไว้ให้ได้ทุกรอบด้วยกันนะน้ำว้า เพราะมันยังมีคนแบบฉันอีกเยอะ
ต่อให้มีคนแบบคุณเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เพราะว่าผมรักน้ำว้าคนเดียว
จะอ้วก
อ้วกออกมาเลยครับ
ฉันไม่รู้เลยว่าเพื่อนฉันจะร้ายกาจขนาดเนี้ย ฉันมันโง่จริง
คุณไม่ได้โง่หรอกนะครับ คุณแค่มองโลกในแง่ดี แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคุณมีผมอยู่ข้างตลอด และใครที่เข้ามาเนี่ย ผมจะจัดการคนที่นิสัยไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของคุณให้หมดเลย
ๆ จ้า พ่อคนเก่ง
เช็ดน้ำตาหน่อย ไม่สวยแล้ว
โอ้ยโอ้โห โอ้ย อือหือ
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะ
ผมที่ต้องถามคุณว่าคุณเป็นใครแล้วคุณเข้ามาอยู่อะไรบ้านผมเนี่ย
ดูท่าน่าจะบ้านะคุณ ก่อนเข้ามาแหกตาดูบ้านเลขที่ก่อนไหมฮะ ไปเลย ไปไปไปเลย ไปไป นี่แหกตาดู
ไม่ใช่นี่หว่า
ก็ไม่ใช่ไง แกรีบไปให้พ้นเลยนะ ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแก ข้อหาบุกรุกบ้านคนอื่นไป
อ้าวพี่ตั้ม กลับมาจากทหารแล้วเหรอพี่
ใช่ครับเพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี่เอง
เราไม่ได้เจอกันสนานสงสัยต้องหาเวลากงเหล้ากันสักหน่อยแล้วพี่
ได้เลยก็เดี๋ยวว่างๆนัดเลย
ได้พี่งั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะผมมีธุระ
โอเคจ้ะ อุ๊ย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 
<laughs> ที่รักคะที่รักกลับมาแล้วเหรอคะโอ้ยคิดถึงที่รักจังเลยค่ะยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ เออเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่านะคะที่รักกลับมาร้อนๆเหนื่อยๆอ่ะไปไปค่ะ
เดี๋ยวกี้ เมื่อกี้นี้มัน
มีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย เมื่อกี้คือเนี่ยเมื่อกี้อ่ะไอ
<laughs> ที่รักคะพูดอะไรตะกุกตะกักอะค่ะฟังไม่รู้เรื่อง ตรงนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะที่รักเข้าบ้านกันดีกว่านะคะไปค่ะไปแล้วค่ะไป ไปค่ะไปไปค่ะไปค่ะไป ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะ
กี้แล้วไอ้หมอนี่ใครอ่ะ
อ๋อน้องชายกี้เองค่ะชื่อเบย์ค่ะ
นี่กี้ผมคบกับคุณมาเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าคุณมีน้องชายด้วย
โถตั้มวันที่ย้ายเข้ามาบ้านใหม่ๆเนี่ยน้องชายกี้ยังช่วยขนของอยู่เลยนะคะ
เหรอผมเคยเจอเขาด้วยเหรอ
ค่ะ
อ๋อพี่ตั้มเคยเลี้ยงเหล้าผมด้วยนะพี่จำไม่ได้หรอ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้คุณเหมือนไม่รู้จักผมเลยอะแล้วแถมยังบอกว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านผมอีก
เอ้ยมั่วป่ะพี่ผมแค่เดินเข้าไปพี่ก็เอาแต่ด่าผมอะไม่ใช่แล้วพี่
ตั้มคะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณฝึกหนักจนสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่าคะ
แล้วนี่ลูกใครเนี่ย
อ๋อ ลูกของเบเขาอะค่ะพอดีแฟนเขาทิ้งไปแล้วก็ทิ้งลูกให้เบเลี้ยงกี้สงสารก็เลยให้เบมาอยู่ด้วยอะค่ะ
อ๋อคือพอดีผมบังเอิญได้งานทำแถวๆนี้ครับตอนกลางวันเนี่ยก็เลยฝากลูกให้พี่กี้เนี่ยเขาคอยดูให้ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับพี่กี้ก่อนนะครับ
น้องชายแน่นะ ทำไมหน้าคุณดูไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่เลย
อ๋อคือจริงๆแล้วเราห่างกันแค่ปีเดียวเองครับ <laughs> แต่ว่าพี่กี้เนี่ยเขาดูแลตัวเองแบบผู้หญิงไงครับ <laughs> ทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผมเนี่ยผู้ชายลุยๆหน่อยครับไม่ทงไม่ทาอะไรมันเลยครับ <laughs> หน้ามันก็เลยนำก่อนวัยอันควรไปนิดนึงครับ
ตามคะแล้วคุณจะซักไซส์ทำไมล่ะคะหรือว่าคุณจะไล่เบลออกจากบ้านคุณไม่สงสารเด็กตาดำๆหรอคะสงสารเด็กตาดำๆหน่อยนะคะนะคะ
ก็ได้
เย่ตั้มเนี่ยใจดีที่สุดเลยงั้นตั้มรีบขึ้นไปอาบน้ำเถอะนะคะจะได้ลงมากินข้าวกัน เดี๋ยวกี้เนี่ยขึ้นไปถูหลังให้ตั้มด้วยดีไหมคะ ไปค่ะ ไปค่ะ
โถ่ไอ้โง่เอ้ย
กี้ผมฝัน กี้หายไปไหนเนี่ย หรือเราประสาทหลอนไปวะ กี้ คุณอยู่ไหนกี้ กี้ กี้
ตั้มคะคุณตื่นมาทำไมคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นนะ
ตั้มคะคุณจะเข้าไปทางเบสทำไมเหรอคะ ตั้มคะ
เออมีอะไรหรือเปล่าครับพี่ตั้ม
ไม่มีอะไรหรอกแกนอนไปเหอะเดี๋ยวลูกแกฉันเอาไปเลี้ยงเองถ้าขืนให้แกเลี้ยงเนี่ยรับรองแหกปากโวยวายฉันไม่ได้นอนแน่ ไปกันเถอะค่ะที่รักไปค่ะ
โอ้ย เกือบแล้ว
เบคุณเห็นตั้มไหม
ไม่เห็นอะตื่นมาก็ไม่เห็นใครเลย
มันไปไหนของมันวะ เบก่อนที่ตั้มจะกลับมาเนี่ยคุณช่วยฉันคิดหน่อยว่าเราจะเอาไงกันต่อดีอะ
ไม่รู้เว้ยไหนคุณบอกว่ามันจะไม่ถึงเวลาที่มันจะกลับมาไงแล้วถ้ามันอยู่ๆมันโผล่มาเนี่ย
ก็เขาบอกว่าเขาไม่สบายนายก็เลยให้กลับมา
โอ้โหโคตรซวยเลย
ฉันว่านะคุณต้องออกไปจากที่นี่
ฮะอะไรนะ
เอาลูกไปด้วย
โอ้ยไม่เอาหรอกอยู่ที่นี่ก็สบายจะตายอยู่แล้วนู่นไล่ตั้มมันออกไปนู่น
จะไล่ได้ไงอ่ะนี่บ้านมัน โอ๊ยถือ ตั้มคะคุณไปไหนมาคะฉันตื่นมาไม่เจอคุณตกใจแทบแย่เลยค่ะ
ผมแค่ออกไปวิ่งเองคุณ
อ๋อค่ะฉันมีเรื่องจะบอกคุณด้วยนะคะคือเบเขาจะออกไปจากที่นี่แล้วนะคะเขาเกรงใจคุณนะคะ
จะไปไหนล่ะก็อยู่ด้วยกันก่อนนี่ น้องชายกี้เนี่ย ก็เหมือนน้องชายผม ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ผมหิวแล้วกี้เดี๋ยวคุณช่วยเตรียมข้าวต้มให้ผมกินหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน
ทำไมมันใจดีง่ายๆแบบนี้วะ
โอ้โหก็มันโง่ไง โง่โง่แบบเนี้ยดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องลำบาก พอมันออกไปทำงานเนี่ยนะเราก็จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ไม่ดีเหรอ
โอ๊ย ก่อนจะคิดเรื่องนี้คิดเรื่องที่จะปอกลอกมันก่อนดีไหม ตอนที่มันไม่อยู่อ่ะฉันพยายามหาว่ามันเก็บเงินไว้ที่ไหนแต่หายังไงเนี่ยก็หาไม่เจอ เดี๋ยวเนี่ยฉันจะไปล้วงความลับมันว่ามันเนี่ยซ่อนเงินไว้ที่ไหนบ้างเราจะได้ขโมยกันไง คอยดูนะฉันจะปอกลอกมันให้หมดตัวเลย
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง คุณนอกใจผมจริงด้วยกี้
ไม่ใช่นะคะตั้มฉันไม่เคย
หยุดโกหกสักที เมื่อกี้ตอนผมไปวิ่งมาเนี่ยผมเจอกับเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ผมฟังหมดแล้ว อ่ะเฮ้ยนัทมาออกกำลังกายเหมือนกันเหรอ
ใช่พี่ว่าแต่พี่ฟิตทุกวันเลยนะ
เฮ้ย ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนานเพิ่งกลับมานะ
เออพี่ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรวะ
เฮ้ย มองอะไรวะฮะ
เปล่าพี่ไม่ได้มองครับ
รีบไปได้แล้วไป
ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่หัวไปได้ทั้งคู่เลยก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน
ตั้มคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณกำลังเข้าใจผิดกี้กับเบลเป็นพี่น้องจริงๆค่ะ
คุณนี่มันตอแหลไม่เลิกจริงๆนะกี้ใส่หัวไปได้แล้วทั้งคู่อ่ะ
ตั้ม คุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะถ้าคุณจะเลิกกับฉันเนี่ยคุณต้องแบ่งสมบัติให้ฉันด้วย
คุณมีสมบัติอะไรเหรอกี้ตอนคุณมาอยู่กับผมเนี่ยคุณก็มาแต่ตัวตอนจะไปอ่ะคุณก็ไปแต่ตัวดิ
ฉันไม่น่าให้คุณย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยเลย
โอ้แล้วคุณจะเสพสุขอยู่คนเดียวเลยหรือไงฮะ
ฉันก็ส่งเงินให้คุณอยู่ไม่ใช่เหรอแต่ดูนี่ดิทุกอย่างจบแล้วเฮ้ย ตั้มคะคุณให้อภัยฉันแล้วใช่ไหมคะ
นี่ไงสมบัติคุณ ทีนี้ก็ไปได้แล้วใส่หัวไปได้แล้วทั้งคู่เลย แล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ตั้ม ตั้มคะตั้มตั้ม
<laughs> สมน้ำหน้า เฮ้ย จะทำไรจะต่อยเหรอ เอาดิ ถ้าแกต่อยฉันนะ ฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากแกและยุให้พี่ตั้มอ่ะเรียกเก็บเงินจากแกด้วย <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีมาเล่นชู้สวมเขาให้พี่ตั้ม สมหน้า อุ๊ย ขอโทษ
วันไหนวัน ปากไว้ก่อนเลย เอาไงกันต่อเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เว้ย